ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
รู้สู้โควิดในวันนี้คุณผู้ชมครับ การใช้อุปกรณ์ชุดตรวจ Rapid Antigen Test นะฮะ เป็นการใช้เพื่อที่จะตรวจคัดกรองเชิงรุก เพราะว่าอะไรปัญหาประชาชนที่ไปรอคิวกันจำนวนมาก หลายต่อหลายที่ก่อนหน้านี้นะฮะ ดังนั้นชุดตรวจ Rapid Antigen Test เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด เชิงรุก เพราะว่าทำได้ง่ายรู้ผลเร็ว ช่วยลดการแออัดของคนที่ไปต่อคิวรอตรวจแบบข้ามวันข้ามคืนนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาที่หลายโรงพยาบาลปฏิเสธการตรวจโควิด สิบเก้า ทีนี้ข้อสงสัยว่าชุดตรวจ Rapid Antigen Test เนี่ยสรุปแล้วใช้ยังไง แล้วผลที่ได้คือแม่นยำขนาดไหน ผลออกมาแล้วเอายังไงต่อ ราคาแพงหรือเปล่า อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังจากคุณหมอเจตศิรัธรานนท์ประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขครับ
ตัวของ Antigen Test ที่เป็น Rapid Test ที่ออกมาใหม่เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือการตรวจเอาเชื้อจากคอ แล้วก็ส่งไปตรวจด้วยไอ้ Rapid Test ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที วันจันทร์เนี่ยเขาก็จะเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เพื่อจะอนุมัติเรื่องนี้ แล้วก็ในระยะแรกก็จะเปิดให้ใช้ในโรงพยาบาลทุกแห่งตรวจครั้งหนึ่งก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ผลของการตรวจจากไอ้ Antigen Test มันก็จะมีผลลวงได้ ถ้าหากว่าเป็นผลบวกบวกปลอมก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหากว่าเป็นผลลบต้องให้ผู้ที่ตรวจเนี่ยยังต้องระวังเพราะว่าถ้าหากว่าผลลบปลอมก็อาจจะต้องไปตรวจซ้ำสามวันห้าวัน ในระยะแรกเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนยังไม่สามารถเข้าถึงแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยเชื่อว่าประประชาชนก็สามารถที่จะหาซื้อได้
ในระยะแรกนะครับคุณหมอเจตบอกว่าอาจจะต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการในการตรวจคัดกรองโดย Rapid Antigen Test ให้เพราะว่าอาจจะมีผลลวง อาจจะลบลวงหรือว่าบวกลวงนะฮะถ้าเป็นผลลบตรวจไม่เจอเชื้ออย่าเพิ่งชะล่าใจต้องตรวจซ้ำแต่ถ้าเป็นผลบวกก็อย่าเพิ่งตกใจฮะต้องตรวจยืนยันด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ และถ้าผลออกมาชัดเจนว่าติด อันนี้ก็จะเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป แต่ถ้าผลออกมาพบว่าไม่ติดเชื้อก็ต้องกักตัวดูแลที่บ้านต่อไปนะฮะนี่เป็นข้อสรุปในเบื้องต้น แต่ผลสรุปตอนบ่ายนี้จะออกมาเป็นอย่างไร รอติดตามทุกช่วงข่าวทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ